ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้นี่มาเต็มนะครับ หลังจากที่ได้ซื้อไมค์ลอยใหม่มาไม่มีสายแล้วนะครับ แล้วก็ขาตั้งตัวใหม่ด้วยนะครับของ Lazada ไมค์ก็ Lazada ครับขาตั้งก็ Lazada รวมเบ็ดเสร็จนี่ประมาณ 4,000 นะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับตัวใหม่รายการก็อัปเกรดขึ้นมานะครับขอบคุณทุกท่านที่โดเนทให้กำลังใจกันนะครับ สามารถทำให้เราพัฒนาช่องได้ดีขึ้นนะครับมาวันนี้ครับหมอนรองกระดูก หลังทับเส้นนะครับวันนี้จะมาสอนท่านั่งทำนะผู้ชมหลายๆท่านบอกว่า ยืนทำนั่ง มีท่ายืนทำกับนอนทำใช่ไหมอันนี้มีท่านั่งทำไหมมีครับ มีนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนให้นะครับ วางก่อนอันนี้ชุด ใหม่เขานะเป็นกล่องใช้สะดวกโคตร ก็คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชม <coughs> หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับรายการก็ทำมานานแล้วนะทำมานานมากแล้วนะครับแล้วก็ดีใจนะฮะสำหรับผู้ที่ทำแล้วหายทำแล้วดีขึ้นโอ้โหจำนวนมหาศาลเหลือเกินนะครับเป็นพันคนละนับไม่ไหวเมื่อก่อนนับได้นี่นับไม่ได้แล้วนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ฝ่าฟันทำท่าผมไปได้3 เดือนนะเพราะผม มีระยะเวลาให้ท่านผู้ชมนะครับมันไม่สามารถที่จะทำวันนี้พรุ่งนี้หายนะครับ ทำไปครับประมาณ3 เดือนนะครับเดือนแรกฝึกเดือนที่2รักษาเดือนที่3เห็นผลแล้วครับนะฮะเพราะฉะนั้น3 เดือนก็จะเห็นผลในการรักษานะครับ อ่ะแล้วหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นเป็นยังไงหลายคนเข้ามาไม่รู้เลยนะเอ้ามันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงมันน่ากลัวแค่ไหนอะไรเงี้ย หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับท่านผู้ชมนะมันจะมีอาการเช่นนี้นะฮะปวดหลังร้าวลงไปในเบ้าก้นนะครับปวดในเบ้าก้นมีลูกกลมๆอยู่ในก้นนะ กดดูให้ลูกกลมๆเจ็บมากเลยนะ บางคนก็ไม่มีนะบางคนก็มีนะมันคือกล้ามเนื้อที่หดตัวไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เนื้อร้าย คราวนี้จะร้าวลงขาครับปวดขานะชาฝ่าเท้าเดินไปปวดสะโพกบิดโอ้ยปวดขาข้างเดียวปวดสะโพกข้างเดียว แล้วแต่นะแล้วแต่อาการแต่ละคนนะครับพอหนักเข้าหนักเข้าก็เดินไปประมาณสัก19นั่งแล้ว เดินต่อไปไม่ได้ครับไม่ไหวครับปวดทรมานเหื่อเม็ดเบ้อเร่อเลยเดินขึ้นกระไดนี่จบข่าวเลยครับปวดหนักกว่าเดิมอีกนะครับขึ้นกระไดขึ้นลงเนี่ยครับ นี่คือระดับต้นๆนะครับถ้าเป็นมากเป็นหนักๆแล้วเนี่ยท่านจะเดินไม่ได้แล้วครับนั่งอย่างเดียวครับนั่งอย่างเงี้ยฮะ นั่งโอ้ทรมานลุกขึ้นเดินไม่ได้ลุกขึ้นเสียวปื๊ดเลยครับ นะครับเดียวกันก็ตรงกันข้ามครับหลายท่านนะนั่งไม่ได้ครับพอนั่งโอ้ยเจ็บต้องยืนเอาซะงั้นครับมันสลับกันก็มีครับแล้วแต่สถานการณ์และแต่อาการของแต่ละคนนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นหนักขึ้นกว่านั้นล่ะจะเป็นยังไง นั่งไม่ได้ครับนอนอย่างเดียวครับนอนแล้วรู้สึกดีครับนอนสบายแต่ว่าใช่ว่าไม่เจ็บนะนอนก็เจ็บ แต่นอนรู้สึกดีสุดนะครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นติดเตียงเลยครับกลายเป็นคนติดเตียงไปเพราะว่าลุกเดินก็ไม่ได้ครับนั่งก็ไม่ได้เหมือนกับกระดูกทิ่มกันจึ๊กโอ้ยต้องลงไปนอนผมเนี่ยครับเป็นนะฮะ 3-4 เดือนผมนอนติดเตียงยาวนะครับ ชีวิตแม่ง ไร้ค่าเลยครับตอนนั้นนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะทำงานก็ไม่ได้เป็นภาระกับครอบครัวด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเป็นตรงนี้แล้วจิตจะตกนะฮะเพราะว่าทรมานมากจิตใจจะตกแล้วก็ จะท้อแท้กับชีวิตครับว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้วเป็นภาระ ก็เลยจะคิดสั้นหลายต่อหลายครั้งนะครับ แต่ก็ผ่านตรงนั้นมาได้นะครับเพราะใจไม่ถึงพอที่จะปลิดชีพตัวเองนะครับ แต่ก็สามารถรักษาตัวเองจนหายและกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติครับ เดี๋ยวผมจะสอนท่านผู้ชมนะว่าทำอย่างไรอะมันถึงจะกลับมาได้เหมือนจ่านะแต่วันนี้พิเศษหน่อยนะก็จะเพิ่มท่านั่งไว้ให้ด้วยมีทั้งหมด5ท่านอนทำ1ท่ายืนรักษานะครับ5ท่านอนทำ1ท่ายืนรักษานะครับแต่วันนี้เพิ่มพิเศษท่านั่งให้นะครับอ่ะมาดูกัน คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปท่านั่งนะครับเอาคลิปท่านั่งจะได้สั้นๆไม่ยาวมากเนาะใครจะดูคลิปท่านอนกับท่ายืนก็ เข้าไปดูคลิปใหม่เลยนะผมเขียนไว้นะครับท่ายืนท่านอนรวมกันนะครับอันนั้นหายนะท่ายืนนี่รักษาได้สุดยอดนี่จะเป็นท่านั่งนะครับเอาละ คราวนี้พอเรามีอาการเช่นนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงเราก็ต้องไปหาหมอสิใช่ไหมเราไปหาหมอ มันมีหลายต่อหลายคนนะครับไปแล้วไปอีกไม่หายสักทีจนกระทั่งหมอบอกว่าผ่าเถอะ ต้องผ่าแล้วเอา ไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะครับผ่าหลังอะแล้วเราก็ไม่อยากจะผ่าใช่ไหม อ้าวคราวนี้ มันเป็นได้ยังไงนะทำไมมันถึงปวดได้ก็อย่างชื่อบอกครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นครับหลังเราจะมีกระดูกหลายข้อนะท่านผู้ชมนะแต่ละข้อก็จะมีวุ้นรองไว้นะไอ้วุ้นตัวนี้แหละเขาเรียกหมอนรองกระดูกลักษณะเป็นมีลักษณะเป็นน้ำเป็นวุ้นนะครับเป็นน้ำส่วนใหญ่นะครับมันแล้วก็ข้างในจะเป็นเอ็นชั้นๆแล้วก็เป็นน้ำนะครับคราวนี้มันก็จะรองกระดูกไม่ให้ชนกันนะครับทำให้กระดูกเราโค้งงอได้นะครับ คราวนี้มันชอบไหลออกมาครับเวลามันไหลออกมามันก็ไหลแบบ2ประเภทนะครับเดี๋ยวจะ ใกล้ๆก่อนมันจะไหลแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ไหลแบบปิ้นนะปิ้นจากกระดูกมานิดนึงเวลาเราทำ MRI เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่า มันปิ้นมานิดนึงนะฮะมันก็จะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทพอโดนเส้นเลือดเส้นประสาทก็จะมีอาการที่ผมบอกคือถ้าโดนเส้นประสาทมีอาการปวดทรมานที่ผมบอกนะครับถ้าโดนเส้นเลือดก็เลือดจะไปเลี้ยงขาน้อยก็จะมีอาการชานะครับเพราะเลือดไปเลี้ยงน้อยนะครับนี่คือลักษณะของปิ้นนะครับ ไอ้ปิ้นแบบนี้เวลาทำ MRI X-ray จะเห็นเลย ชัดเจนมากเลยมันจะผิดรูปไปนิดนึงประมาณมิลนึงก็ปิ้นมาตรงนี้รักษาง่ายครับทำท่าผมประมาณสักเดือน2เดือนหายเลยนะครับหายง่ายสำหรับคนที่ปิ้นนะครับแต่คุณต้องทำอย่างมีวินัยนะเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ ข้อที่2ที่เป็นกันเยอะมากๆเพราะว่าหลายๆคนนะปล่อยเรื้อรังพอปิ้นลุกมันก็ค่อยๆไหลออกไปแล้วก็ไหลออกไปเลยครับคราวนี้ทั้งยวง พอไหลทั้งยวงจะเกิดอะไรขึ้นเวลาเราไปทำฟิล์มเอ็กซเรย์หรือ MRI เราจะเห็นว่ากระดูกนั้นเนี่ยชิดติดกันครับไม่มีหมอนรองกระดูกแล้วในข้อใดข้อหนึ่งนะครับจะเป็น L4 L5 L6 ก็แล้วแต่นะเราจะเห็นเลยว่าหมอนรองกระดูกหายไปนะครับซึ่งมันไม่ได้หายไปไหนนะครับมันไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคือไหลไปทั้งยวงเลยคราวนี้มันกลับไม่ได้ถ้าลักษณะที่ปิ้นเนี่ยมันกลับได้ครับเพียงแค่ท่านทำท่าผมมันจะดึงกระดูกให้ตรงและยืดออกจากกันกระดูกจะง้างออกครับปึ๊ดมันก็จะกลับเพราะว่ามันยังอยู่ในเบ้าของมันอยู่นะครับสำหรับคนที่ปิ้นนะคราวนี้ถ้าไหลไปทั้งยวงอะ มันไม่เข้าแล้วนะครับมันกลับมาไม่ได้เพราะกระดูกชิดติดกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลหรือว่าที่ไหนก็ตามนะครับไอ้เครื่องกายภาพเนี่ยมันไม่สามารถจะดึงกระดูกให้อ้าออกมาได้นะครับมันก็เลยกลับไม่ได้ครับ มึงรักษายากนะครับคราวนี้ท่าของผมเนี่ยมันสามารถที่จะดึงกระดูกง้างออกมาได้ครับกรึบแล้วก็กลับมานะครับ หายเลยนะครับถ้าเกิดมันง้างแล้วกลับมาได้นะครับมันก็จะคลายเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับนี่คืออาการของไหลไปทั้งยวงและทับนะครับแล้วถ้ามันไหลออกไปทั้งยวงและทับมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ มันจะเจ็บปวดมากๆเลยนะครับ3เท่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันจะเจ็บมากกว่านั้น3เท่าถ้าลองนึกสภาพถึงท่านปวดฟันกรามปวดมากๆเลยปวดทนไม่ไหวร้องไห้นั่นแหละแต่มันย้ายไปอยู่ที่ขากับเอว ลองนึกดูครับมันเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นมานะเพราะฉะนั้นโอ้โหทรมานแสนสาหัสใครไม่เป็นไม่รู้นะครับคนที่เป็นเท่านั้นนะครับถึงจะคุยกันรู้เรื่องนะมันโอ้โหแสนทรมานนะครับ แสนทรมานมากๆนะครับ คราวนี้ เรารู้แล้วว่าไอ้หมอนรองกระดูกนี่แหละทำให้เราเป็นใช่ไหมคราวนี้มันไหลไปได้ยังไงหลายคนไม่รู้แล้วก็ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมทำให้เป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นฟังดีๆนะครับจะได้ระมัดระวังตัวนะครับ การที่มันไหลออกไปได้ก็เพราะว่าเรายืนนานครับเรานั่งนานครับเรายกของหนักบ่อยเกินไปนี่คือสาเหตุหลักๆนะครับ ยืนและนั่งนานแค่ไหนอะวันหนึ่งประมาณ3ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นแล้วติดต่อกันเป็นระยะเวลา5ปีถึง10ปี เป็น 100% เป็นมากเป็นน้อยก็แล้วแต่ท่านแล้วนะครับว่าใช้ร่างกายอย่างสมบุกสมบันมากแค่ไหนนะครับ ลองไปดูนะงานอะไรก็ตามที่เราทำอยู่ประจำมันส่งผลให้เราเป็นไหมเช่นขับแท็กซี่ขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งเย็บผ้านั่งทำงานหน้าโต๊ะคอม คุณใช้ระยะเวลาทั้งหมดในการนั่ง เกือบทั้งวันเป็นระยะเวลาหลายๆปียังไงคุณก็เป็นนะครับ คุณยืนนานเกินเช่นคุณทำอาชีพเกี่ยวกับรปภ.นะยืนทั้งวันเลยอันนี้เป็นแน่เป็นแน่ๆนะครับ ยืนขายของตามตลาดนัดนะยืนสอนหนังสือ อะไรก็ตามที่คุณยืนนานๆยืนผัดข้าว ขายอาหารตามสั่ง ขายก๋วยเตี๋ยวโอ้โหไม่รอดไม่รอดครับคุณต้องเป็นเพราะคุณใช้ระยะเวลาในการยืนนานนะครับ ยกของหนักบ่อยๆฮะก้มไปยกก้มไปยกของสิ่งนั้นนะอาจจะหนักแค่ประมาณ5ขีด อ่ะไม่ถึงโล ก็เป็นเพราะคุณยกผิดรูปนะยกก้มยกก้มยกก้มยกทุกวันนะฮะมันจะเกิดการงอของหลังแล้วกระดูกก็จะเปิดครับหมอนแล้วกระดูกไหลออกมานะครับ นี่คือสาเหตุหลักๆนะครับส่วนสาเหตุที่เป็นฉับพลันนะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุครับสาเหตุแรกคือการกระแทก ตกจากที่สูง รถล้มอุบัติเหตุทางรถยนต์อุบัติเหตุทางการเล่นกีฬา การเหลียวตัวผิดจังหวะที่แบบโคตรจะเร็วเช่นนักฟุตบอล นักบาสเกตบอลพวกนี้นะเลี้ยงฟุตบอลผ่านไปเหลียวตัวกลับไปจะแย่งเขาแกลบเรียบร้อยเป็นนะครับ นักบาสเกตบอลตะกร้อกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วกระแทกมาปึ๊ก เป็นได้นะครับโอ้โหเป็นได้ง่ายเลยนะครับคนที่ชอบโดดร่มนะ คนที่ชอบหลงไหลในการโดดร่มจากท้องฟ้าแล้วลงกระแทกพื้นบ่อยๆโอ้โหเอาเหอะเป็นนะฮะพอร่มเบาหวายเนี่ยหนักเลยนะฮะเพราะว่าเขาโดดร่มเป็นหลายร้อยชั่วโมงนะ หลายร้อยครั้งเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสเป็นสูงนะครับอ่ะ สาเหตุสุดท้ายอันนี้คืออภิมหาโคตรซวยแล้วคือไอจามครับไอกับจามส่งผลให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับเพราะฉะนั้น การไอการจามที่แรงเกินไปนั้นส่งให้ผลให้เป็นได้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาไอจามเนี่ยให้เอามือจับหน้าท้องไว้เกร็งหน้าท้องไว้แล้วค่อยไอแล้วค่อยจามนะครับมันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ เอาละ ต่อไปคือวิธีรักษานะครับท่านผู้ชมเราจะง้างกระดูกออกครับกึบเพื่อให้หมอนรองกระดูกกลับที่เดิมนะฮะมาดูกันว่าง้างยังไงนะแต่วันนี้เป็นคลิปนั่ง นะฮะเป็นคลิปใหม่ที่ทำขึ้นมาใช้ท่านั่งทำแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับใครที่แบบยืนไม่ได้นะ นั่งทำได้นะหาเก้าอี้มานั่ง นะครับเอามุมเก้าอี้แหลมๆเนี่ยยื่นออกไปแล้วเรานั่งค่อมอย่างนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ ต้องให้มันใกล้กว่านี้ไหมถึงจะได้เห็นชัดขอโทษนะครับท่านผู้ชมนะผมปรับให้มันใกล้กว่านี้หน่อย ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นชัดๆนะครับ ยิ่งชัดยิ่งดีอะนะมันจะได้ดีต่อท่านผู้ชมนะผมจะให้ชัดๆนะครับ เอาละน่าจะชัดนะฮะเข้ามาอีกนิดนึง ชัดไหม เอานะ นี่ฮะท่านผู้ชมนั่งเอาสามเหลี่ยมเนี่ยแหลมๆเนี่ยหันออกนะครับแล้วท่านผู้ชมก็ไปนั่งแบบนี้นะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยให้ท่านผู้ชมอะ หลังตรงๆหน่อยนะใครที่ปวดมากๆก็ต้องอดทนทำนะครับให้นิ้วชิดติดกันแบบนี้ นิ้วชิดติดกันแบบนี้นะครับแล้วใช้สันแม่มือเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในนะครับ ไว้ที่ขอบเกงในนี้นะครับจากนั้นผู้ชม ดันแขนทั้งสองข้างให้ตรงแบบนี้ครับ โดยให้หลังแอนนะฮะหลังแอนเห็นไหม แขนสองข้างต้องติดกันนะครับแล้วก็ดันไว้นะครับมันจะทรมานมากเลยนะท่านผู้ชมโคตรทรมานถ้าใครรู้สึกเฮ้ยไม่ไหวก็อาจจะยืดขาออกไป ยืดขาออกไปได้ นะครับเพื่อให้มันได้เหลี่ยมในการทำนะครับ นะแล้วแต่นะจะยืดขาหรือจะหดขาก็ได้แต่ผมสามารถทำนี้ได้แต่ท่านผู้ชมใหม่ๆอาจจะยืดขาออกไปเพราะให้องศามันกว้างอะพอท่านผู้ชมทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ดันแขนทั้งสองข้างนะมันจะปวดมากนะร้อนเผาแล้วก็อดทนไว้นะครับอย่ากั้นลมหายใจนะอย่าเกร็งนะครับแต่ท่านผู้ชมโยกครับ โยกไปข้างหน้าอย่างนี้ฮะ นี่ครับ30 ครั้งนะครับนับเลยครับ1 2 3 4 5โอ้ลั่นเลย6 7 8 9 10ให้ได้30 ครั้งนะโอ้โหลั่นเลยนะครับเนี่ยลั่นเลยนะปื๊ดปื๊ดเลยนะครับ แขนต้องตรงนะครับจำไว้ว่าแขนต้องตรงนะครับซึ่งมันจะทำยากมากๆในเดือนแรกนะครับผมบอกก่อนนะท่าที่ผมสอนท่านผู้ชมเนี่ย มันทรมานมากนะครับ ในอาทิตย์แรกเดือนแรกเวลาทำจะปวดไปหมดนะครับปวดข้อมือปวดหัวไหล่ปวดหน้าอกปวดง่ามขานะครับอย่าไปตกใจเหมือนกันหมดทุกคนนะต้องเจ็บนะครับ คราวนี้ <coughs> ในการทำเนี่ยมันจะยากเราต้องค่อยๆฝึกนะครับหลายๆท่านทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้เด็ดขาดฉันเอาเข้าไปแล้วมันแขนฉันงออ่ะฉันจะทำยังไงเดี๋ยวจะบอกให้ฮะว่าทำยังไงนะครับ เนี่ยแขนฉันงอฉันทำไม่ได้จ้าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับว่าทำอย่างไรนะครับแต่เป้าหมายของการทำท่านี้ก็คือท่านจะต้องทำแล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับมันจะดังกึบเป็นลูกระนาดเลยนะครับ หรือมันจะดังกึกเดียวนะครับถ้าดังกึกเดียวอ่ะมันอาจจะไปโดนข้อที่เป็นกึกกลับเลยหายอันนี้โชคดีแต่ถ้าเกิดมันดังกึกแต่ไม่ใช่ข้อที่เป็นล่ะ เมื่อยังไม่หายนะครับแต่ถ้าใครทำดังเป็นลูกระนาดดังกึบ มันสุ่มมันแยกออกมันก็ไหลกลับ <coughs> หายนะครับและนี่ก็คือท่านั่งทำที่ ดีมากๆเลยนะครับดีมากๆผมพิสูจน์มาแล้วผมลองทำมาแล้วว่าสำหรับผู้ป่วยที่เขายืนไม่ได้เขาปวดเข่ามีปัญหาเรื่องขาหักเข่าอักเสบเราจะทำยังไง ถ้านอนทำก็ยังต้องคุกเข่าก็ต้องทรมานอีกคราวนี้ลองทำท่านั่งครับผมว่าน่าจะได้ประโยชน์สุดๆเลยนะครับเอาละ เมื่อกี้พูดถึงไหนเนี่ย ผมพูดถึงว่าต้องทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวเป็นลูกระนาดนะครับจะได้ผลมากๆเลยทีเดียวนะครับคราวนี้หลักในการทำมันถึงจะทำได้ต้องทำตามที่ผมสอนนะครับ ต้องทำตามที่ผมสอนนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น ขอฝากช่องก่อนนะฮะจ่าพันธ์ วิโรจน์นะครับใครที่สามารถจะโดเนทสนับสนุนรายการได้ก็ ถือว่าช่วยเหลือรายการถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมก้าวเดินต่อไปในการทำคลิปนะครับก็ตามหมายเลขที่บัญชีนี้เลยครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพครับ5 บาท 10 บาทก็แล้วแต่สะดวกนะครับ5 บาท 10 บาทแล้วแต่สะดวกนะฮะ แล้วแต่ท่านนะครับแล้วแต่น้ำใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่โดเนทกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับเอามาถึงตรงนี้ <coughs> ทำตามผม3ข้อนะครับแล้วท่านผู้ชมก็จะต้องทำสำเร็จแน่นอนนะครับข้อที่1แขนต้องตรงอันนี้สำคัญเลยเพราะหลายๆคนทำแขนตรงไม่ได้นะครับหนึ่งฮะเราใช้ <coughs> อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เอาไว้ตรงนั้นให้ได้นะครับจากนั้นท่านผู้ชมก้มไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะวันนี้อาจจะก้มไปแล้วแขนงออย่างนี้ใช่ไหมไม่ได้ว่ะฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับฝึกสัก4เวลาแล้วผ่านไปสัก1เดือนนะครับแขนมันจะเริ่มตรงอัตโนมัติมันจะค่อยๆตรงเองนะครับถ้าใครตรงไม่ไหวจริงๆก็เอามือครับจับกางเกงไว้ เฮ้ยจะมาจับเข็มขัดจับเข็มขัดได้ไหมไม่ได้วะจับกางเกงวะ จับกางเกงไว้อย่างนี้ครับแน่นๆนะฮะ เห็นไหม แล้วก็โยกไปมันก็ทำได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็จะให้ผลที่น้อยมากนะครับคือเอามือจับกางเกงไว้นะแล้วก็ดันหน้าขาคราวนี้มือมันจะลึกลงไปครับมันสามารถที่ทำให้แขนตรงทั้งสองข้างได้นะครับ แต่ค่อยๆฝึกไปแล้วค่อยๆขยับมือขึ้นมาตามที่ผมต้องการก็คือไว้ที่ สันในมือไว้ที่ขอบกางเกงในอุ้งมือสองข้างไว้ดันที่หน้าขาแบบนี้นะครับหลังจะแอนแล้วก็อย่างนี้ครับโยก30ครั้งซึ่งบอกก่อนนะว่าทรมานมากๆนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องคอมเมนต์มาถามแล้วเจ็บมากเลยทำแล้วเจ็บโคตรๆเลยผิดหรือเปล่าถูกครับแต่ต้องค่อยๆฝึกไปนะครับ ถ้าข้อที่1แขนต้องตรงนะครับถ้าท่านผู้ชมสามารถฝึกไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งแขนตรงได้แล้วนะเป๊ะเลยเฮ้ย ฉันทำได้แล้วว่ะ ข้อที่2ครับอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็ง สำคัญมากเลยนะข้อที่2เนี่ยอย่ากั้นลมหายใจหรืออย่าเกร็งเพราะถ้าท่านผู้ชมกั้นหรือเกร็งแล้วเนี่ยมันจะไม่ดังเลยนะครับ แล้วมันจะเกิดผลเอฟเฟกต์ก็คือหน้ามืดแล้วก็เป็นไข้ได้เพราะฉะนั้นห้ามเกร็งห้ามกั้นสูดลมหายใจลึกๆหายใจยาวๆหายใจให้เป็นธรรมชาติฝึกฝนให้คุ้นกับความเจ็บปวดนะครับเพราะมนุษย์เราพอเจ็บปวดว่ามันจะกั้นมันจะเกร็งอัตโนมัติเลยพอคุณทำอะไรเจ็บปวดมันจะเกร็งโอ้ยเจ็บใช่ไหมนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์เราจะต้องฝืนตรงนี้ให้ได้ว่าไม่เกร็งไม่กั้นนะครับ ข้อที่2จำไว้นะอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อสุดท้ายแล้วครับทำแรงๆแต่ข้อสุดท้ายเนี่ยมีข้อแม้นะก่อนที่คุณจะทำแรงๆคุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าแขนคุณตรงแล้วคุณไม่กั้นลมหายใจแล้วนะครับคุณถึงให้ทำแรงๆทำแรงๆทำยังไง ทำอย่างนี้แหละครับแต่เพิ่มน้ำหนักแรงๆเข้าไปครับอย่างนี้ครับไม่ต้องกลัวหน้าทิ่มครับเพราะตีนเรายันไว้เงี้ย ตีนอย่างเงี้ยเท้าเรายันไว้ข้างหน้าแล้วก็โยกแบบแรงๆครับเนี้ยดันแขนแรงๆนะครับคือเพิ่มน้ำหนักในการทำเข้าไปนะครับคราวนี้ มันจะมีแรงงัดนะครับคือว่าเราจะง้างกระดูกออกอะถ้าเราไม่มีแรงมันก็ไม่ออกนะผู้ชมเราต้องบึก แรงๆก็บึกออกไปนะมันถึงจะออกนะครับ3หลักการนะครับท่านผู้ชม1แขนต้องตรง2อย่ากั้นลมหายใจ3ทำแรงๆนะครับทำตามที่ผมสอนนะท่านผู้ชมจะมีอาการดีขึ้นแน่นอนครับสำหรับท่านั่งทำนะ ผมลองทำมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วว่ามันทำได้นะครับท่านั่งทำเนี่ยคือแบบดีเลยอะเหมาะมากสำหรับคนที่ เข่าอักเสบหรือว่าขาหักหรือว่าคุณไม่สามารถจะยืนทำได้นะเพราะฉะนั้นท่านั่งเนี่ยมันโคตรเหมาะเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ใหม่มากเลยนะสำหรับท่านั่งทำนะครับได้ผลดีจริงๆนะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ก็ <coughs> เป็นกำลังใจให้นะครับขอทุกคนนั้น มีความมุ่งมั่นนะครับมีความศรัทธานะครับแล้วก็ อย่าขี้เกียจทำนะครับสำคัญที่สุดเลยคืออย่าขี้เกียจทำนะครับ อย่าขี้เกียจเพราะว่าถ้าคุณขี้เกียจทำเมื่อไหร่นะคุณทำวันนี้เจ็บปวดโอ๊ยไม่ไหวละฉันขี้เกียจทำ ยากที่จะหายนะครับเพราะฉะนั้นอย่าขี้เกียจทำบ่อยๆทำทุกวันนะครับ <coughs> ทำทุกวันนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหลายท่านนะที่ พิมพ์คอมเมนต์มาใต้ คลิปนะครับโอ้โหขอบคุณทุกท่านนะครับเพราะว่าท่านที่ทำแล้วหายทำแล้วดีนะเขามาพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเต็มเลยท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมดูคลิปแล้วยังไม่มั่นใจที่จะทำยังไม่เชื่อก็อ่านคอมเมนต์ก่อนก็ได้ครับการันตีก่อนนะครับว่าเขาทำหายกันจริงนะเราก็อ่านไม่ใช่หน้าม้าผมนะผมไม่รู้จักนะครับก็สามารถที่จะคุยกับเขาได้นะครับเขาทำแล้วดีขึ้นเขาทำแล้วหายนะครับเราก็อ่านเพื่อที่จะสร้างพลังใจให้กับเราเพราะเราขาดกำลังใจนะการรักษาโรคนี้ต้องใช้กำลังใจสูงมากเลยนะครับเพราะว่าร่างกายเราเจ็บปวดมันจะส่งผลให้จิตใจเราห่อเหี่ยวนะครับแล้วก็ เราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับเพื่อที่จะรักษากับมันนะครับผมจะตอบคำถามให้นะครับ ท้ายรายการนี้นะผมจะตอบคำถามให้ถ้าผู้ชมนะครับมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ได้นะแล้วผมจะเข้าไปอ่านแล้วเอามาตอบให้นะครับคำถามข้อที่1โคตรฮิตสุดฮิตนะครับผ่าตัดแล้วทำได้ไหมนะครับเพราะอะไรเพราะหลายท่านน่ะรักษามาทุกอย่างแล้วไม่หายครับสุดท้ายลงเอยด้วยการขึ้นเขียงผ่าตัดนะครับ คราวนี้พอผ่าไปแล้วอาการกลับมาเหมือนเดิมครับไม่ดีขึ้นเลยในช่วงแรกที่ผ่าตัดในช่วงปีแรกอาจจะดีนะครับแต่หลังจากนั้นจะเริ่มไม่ดีจะเริ่มแย่ ก็มีคอมเมนต์มานะว่าเนี่ยดิฉันผ่าตัดมาแล้วนะแล้วอาการมันกลับมาอีกแล้วจ่าแรกๆก็ดีแต่ตอนนี้กลับมาอีกแล้วฉันจะทำตามจ่าได้ไหมนะครับคำตอบมี2แบบนะครับแบบที่1ถ้าคุณผ่าตัดมาแล้วแล้วคุณมีเหล็กอยู่ข้างในนะครับล็อกเหล็กล็อกอะไรไว้เนี่ยอันนี้ห้ามทำเพราะผมไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอันตรายหรือเปล่าเหล็กจะหลุดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นผมห้ามไว้ก่อนนะครับ ข้อที่2ครับผ่าตัดมาแล้วไม่มีเหล็ก อันนี้ทำได้ถ้าผ่าตัดมาแล้วไม่มีเหล็กอยู่ข้างในนะทำได้นะครับแต่คุณจะต้องรักษาแผลที่ผ่าตัดให้หายก่อนนะครับเช่นผ่าตัดมาแล้วต้องเว้นไปสัก6เดือนถึง12เดือนนะครับให้มันสนิท แล้วค่อยทำ โอเคไหมครับตอบชัดเจนนะครับคำถามต่อไปนะครับ ดิฉันเนี่ยเป็น กระดูกทับเส้นดิฉันทำได้ไหมฟังดีๆนะครับกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกทับเส้น มันเรียกต่างกันไหมเรียกต่างกันนะแต่ความเป็นจริงล่ะมันต่างกันไหมเนี่ย เราต้องไปศึกษานะแต่ผมตอบอ้างอิงจากคอมเมนต์ที่ผ่านๆมาทั้งหมดนะครับคนที่เป็นกระดูกทับเส้นเนี่ยสามารถทำท่าผมแล้วดีขึ้นทันทีนะครับแล้วก็สำเร็จเมื่อไหร่ก็หายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมตอบอ้างอิงจากคอมเมนต์นะครับ เพราะผมเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นเนี่ย เอาละข้อต่อไปนะครับ ดิฉันเนี่ย <coughs> ทำตามจ่ามาแล้วนะครับประมาณ2เดือนแล้ว ไม่หายสักทีทำยังไงดี คำถามดีไหมดีนะครับคือคุณทำตามผมมา2เดือนแล้วใช่ไหม คราวนี้เราก็ต้องดูก่อนว่าเราทำถูกไหม1แขนเราตรงไหม2เรากั้นลมหายใจไหม3เราทำแรงๆหรือเปล่านะครับเราต้องดู3กระบวนการนี้ว่าเราทำครบไหมนะครับ ตรวจดูว่าทำครบไหมนะครับแล้วเราต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะเพราะบางคนน่ะ ไม่ได้เป็นซะหน่อยนะครับเป็นอย่างอื่นนะครับแล้วก็รักษาตามที่ผมบอก มันก็ไม่หายสิครับ เพราะมันไม่ถูกไม่ถูกต้องกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณจะต้องไปตรวจให้ชัดเจนให้หมอท่านตรวจให้ชัดเจนก่อนว่าคุณเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะแล้วคุณมาทำท่าผมยังไงคุณก็ดีขึ้นยังไงคุณก็หายถ้าคุณทำตามแล้วสำเร็จนะครับ มันก็ตอบตาม ความเป็นจริงแบบนี้นะครับ เอาละ อีกข้อหนึ่งคำถามซ้อนไปเลยดิฉันทำตามจ่ามาแล้ว8เดือน และดิฉันก็ไปทำ MRI มาแล้วเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นด้วยแต่ดิฉันทำมาแล้ว8เดือนไม่หาย คำถามโคตรดีเลยครับ คุณไม่หายแต่คุณดีขึ้นไหม คุณลองดูตัวคุณซิว่าคุณทำมา8เดือนแล้วเนี่ย จากที่คุณทรมานในตอนแรกแล้วคุณมีอาการดีขึ้นบ้างไหม แน่นอนครับมันต้องดีขึ้นแน่ถ้าคุณทำสำเร็จนะมันจะดีขึ้นแต่มันไม่หายที่มันไม่หายเพราะอะไรดูตัวเองก่อนนะครับ1คุณยังต้องไปทำงานประจำของคุณอยู่ คือเราต้องทำงานหาเลี้ยงชีพ เพราะฉะนั้น คุณก็ต้อง หาวิธีหลบเลี่ยงงานของคุณนะให้มากกว่าที่คุณจะรักษานะครับ ผมจะพูดอย่างนี้นะฮะ คุณทำงานวันละ 8-10 ชั่วโมง คุณอาจจะนั่งทั้งวัน คุณอาจจะยืนทั้งวัน คุณอาจจะยกของทั้งวันใช่ไหม แล้วคุณก็ทำท่าผม แค่ไม่กี่นาที มันสวนทางกันครับ มันอาจจะทำให้คุณดีขึ้นนะครับ แต่คุณจะหายคงจะยาก เพราะคุณยังทำงานประจำอยู่ เพราะว่าต้องหาเลี้ยงชีพใช่ไหม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องใช้ ความคิดของคุณนะ จัดสรรเวลาจัดสรร ให้ร่างกายของคุณนั้น ทำงานได้ดี แล้วก็ไม่ส่งผลให้มันเป็นมากขึ้นนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ถ้ามันเป็น 100% นะ คุณทำงาน 80% คุณทำท่าผม 20% ชั่งน้ำหนักนะ ยากไหมในการหายยากใช่ไหมคราวนี้เราลองสลับข้างกันนะครับ คุณทำท่าผม 80% คุณทำงาน 20% คุณหายแน่ๆนะครับ คุณหายแน่ๆคราวนี้คุณต้องไปจัดสรรเวลาแล้วว่าคุณจะทำยังไงดีเนาะ กับการที่ทำงานเนี่ยให้มันน้อยลงแล้วรักษามากขึ้น นะครับ คุณต้องหายแน่ๆคุณต้องใช้การจัดสรรของคุณแล้วนะครับ หรือถ้าคุณไม่สามารถหลบหลีกเลี่ยงได้เลย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องศึกษาก่อนนะว่าเฮ้ย การที่จะนั่งนานๆแล้วไม่เป็นทำยังไงนะก็คือคุณอย่านั่งหลังค่อมนะครับ นั่งทำงานนานๆต้องนั่งหลังตรงอย่างนี้นะครับ อย่านั่งหลังค่อมนะครับ เวลาคุณยืนทำงานนานๆ คุณก็อย่ายืนแช่แข็งนะครับ คุณต้องขยับไปขยับมาลุกนั่งบ้างนะครับ สลับกันไปนะครับ การยกของบ่อยๆคุณก็ศึกษาว่าการก้มไปยกมันไม่ดีนะใช่ไหมต้องย่อลงไปยกมันถึงจะดีคุณก็ศึกษาแล้วก็เอามาใช้นะครับ อันนี้ผมก็ฝากบอกไว้นะครับ โอเคเนาะผมก็ตอบคำถามตามนี้นะครับ อีกหลายๆคำถามเยอะนะ ผมก็พยายามนึกไม่ค่อยออกนะครับ หลังจะจดเอานะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ทำตามผมมานะครับ ขอให้ท่านผู้ชมหายเหมือนกับเพื่อนๆที่มาลงคอมเมนต์นะครับ สู้ๆนะครับ อย่าไปท้ออย่าไปถอดใจนะครับ อย่าขี้เกียจทำนะฮะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ เจอกันบ่อยๆนะครับ ผมลงคลิปทุกอาทิตย์นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม